สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กับพระเซียนนักเรียนห้อย อี พี สิบห้า สิบห้า แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับ
ใช่เหรอครู
ใช่ดิวันนี้ อีพี
อ๋อ
สิบห้า
วันนี้อยู่กับอยู่กับผมชื่อกันครับ
อ่าชื่อกันวันนี้โอ้โหพระของกันนี่คือสุดยอดมากนะครับ กันส่งมาให้ดูตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เพิ่งได้เห็นตัวจริงนะครับ อ่ามาดูใกล้ๆครับ อันนี้คือพระอะไรครับเนี่ย
สมเด็จหลวงพ่อคูณครับ
อ่าเป็นสมเด็จหลวงพ่อพูนนะครับ หรือว่าที่ในวงการเขาเรียกว่าสมเด็จกำแพงแก้วนะครับ ซึ่งสวยมาก แล้วก็มีตะกรุด ตะกรุดนี้รู้ไหมได้จากไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นะถามกันนิดนึงกันไปได้มาได้ยังไง
ได้
องค์นี้
ปู่ปู่บอกว่าเอามาจากเอาจากวัดครับ
โอ้ปู่บอกว่าเอามาจากวัดก็คือ น่าจะรับจากมือหลวงพ่อเลยไหมโอ้แล้วตอนนี้ปู่ยังอยู่ไหม
ก็ยังอยู่ครับ
อ่ายังอยู่ แล้วปู่ก็มอบให้เราใช่ไหมอ่า แล้วเราชอบไหม
ชอบครับ
ชอบใช่ไหมนะเราชอบพระเครื่องไหมครูเห็นเราพกพกกล้องส่องพระมาด้วย ชอบไหมครับ
ก็ชอบครับ
ชอบอ่า ถ้าเกิดชอบนะครับ อย่างนี้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอาพระมาแบ่งปันให้กันดูนะ โอเค ก็สุดยอดมากอ่ะถามนิดนึง
ครับ
องค์นี้ถ้าคุณเช่านี้ปล่อยไหม
ปล่อยแน่นอนครับ
ปล่อยเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวเราอันนั้นไว้หลังไมค์นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณกันมากนะครับ เดี๋ยวรอดู อี พี หน้าว่าจะเจอพระอะไรต่อไปนะครับ วันนี้อยากฝากอะไรถึงคนดูไหม ฝากลิงก์ ไอ จี หรือว่าฝาก TikTok ได้ไหมครับ
รีบมาเอาผ้าผมไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ผมต้องร้อนเงินมากครับ
โอ้โหโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนว่าเป็นของอ่าอะไรนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ